ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บหอยเชอรี่กันนะคะเฮ้ยตัวนี้มัน
อันนี้คือไข่มันนะครับลูกเดี๋ยวเราจะไปเพาะกัน
เฮ้ยนี่มันเป็นสีขาวค่ะ
ครับลูกอ่าเดี๋ยวเราเอาไปเพาะกันนะครับ นี่ครับ สีเหลืองงามมากครับ
เฮ้ยตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ครับดูครับมันเปิดออกมาให้ดูนะครับทุกคนดูกันใกล้ๆครับ
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเชอรี่สีทองกันนะคะแล้วไข่มันจะเป็นสีชมพูเนอะ
นี่ครับ ส่งมาจากที่ร้อยเอ็ดนะครับ
มาปิดมือแปะ
คุณเอ็กซ์โป่งไผ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับการแพ็กเกจ ต้องขอปลอดภัยทุกตัวไหมเรามาดูกันเลยแล้วเรามาดูกันนะครับเป็นไงบ้างเอ่ย
เอ้ครับ
อันนี้คือหอยโข่งนะครับอันนี้คือหอยเชอรี่สี
ตัวเล็กอะ
สีอะไรครับ
สีทองค่ะตัวเล็ก
สีทองอ่ะใส่ไว้ในน้ำเลยลูก เอาวิญญาณลงมาในน้ำด้วยเหมือนเจ๊ช่วยเจ๊ก่อน เอาลูก
มันตัวเล็กอะมันไม่เข้าใจ
รีบใส่เลยครับมันมันเดินทางมาไกลลูก
เขาจะมันตายใช่ไหมคะ
รีบย้ายลงมาใช่ครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปย้ายที่บ่อที่ซีเมนที่ฟาร์มเรานะ เอาลงมาให้หมดเลยครับช่วยกันหน่อยครับลูก
มันยังไม่ตายใช่ปะ
ยังลูก
ปลาตัวเล็กมันผสมพันธุ์กันแล้วเหรอ
ตัวเล็กอยู่ลูก นี่มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
ป้าหอม
รีบย้ายลงมาลูกเดี๋ยวมันตายครับเพราะมันขึ้นย้ายมาไกลลูก
เฮ้ยตัวเล็กมันเยอะจังตัวเล็ก
นี่มันจะเป็นสีทองเลยนะนี่นี่ ดูกันใกล้ๆครับ
เอามาเอามาเร็วไม่ใช่
ตอนนี้ก็กำลังนิยมเลี้ยงนะครับหายากนะพันนี้ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ สีทองสวยนะครับ
เอามันทำนี่เนาะเอาปลาตรงนู้นมีเปล่าดูที่มัน
เฮ้ยหนีบนิ้วนี่เปล่า
อ้ามันจะขึ้นมาทำอะไร
<laughs> นี่ครับ สีเหลืองงามมากครับ
เฮ้ยตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ครับดูครับมันเปิดออกมาให้ดูนะครับทุกคนดูกันใกล้ๆครับ
นี่เปิดเฮ้ยนี่ออกชมพูค่ะนี่ออกชมพู
อันนี้สีทองนะครับอันนั้นคือหอยโข่งครับพ่อแม่พันธุ์มันตัวใหญ่ครับ
มันออกไปชมพูนะคะ ออกชมพูท้องมาแล้วก็ตรงนี้มันจะออกสีแดง
อืม ครับนี่คือหอยโข่งนะที่พี่ใจดีแถมมาให้นะครับ คุณเอ็กโป่งไผ่นะครับเพจเอ็กโป่งไผ่
โอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งอะทำไมมันต้อง
ซื้อของดีมีคุณภาพนะครับรับประกันสินค้าด้วย
นี่ค่ะตัวเล็ก เราประกาศสินค้านะคะ
นี่ใจดีด้วยพ่อค้าแม่ค้าใจดี อุดหนุนกันได้นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ไอรินนะคะก็จะมาเก็บหอยเชอรี่กันนะคะเก็บไข่เชอรี่กันนะคะว้าแล้วแล้วไม่ได้มา
ใช่เอาไข่มันนะลูก นี่เพราะว่าไอ้หอยเชอรี่ตัวใหญ่นี่นกมันกินหมดแล้วนะเราก็เลยจะเก็บไข่ไปไข่เอามาทั้งไข่เลยเพราะว่ามันติด
โอ้ลูกอะ
เราไม่ได้อันนั้นมาไง เห็นปะ
แม่มันไม่รู้มันอยู่นู่นเต็มเลยอะ
อีกอันหนึ่ง
ก็ใช่ไงถ้าเกิดเรา นี่ลิศมันชอบอยู่ตามกิ่งไม้นี่ไง
โอ้ โหอันนี้นะสวยมากเลย อย่าขยับมันนะ เดี๋ยวมันแตกนะ ต้องเบาๆ
ใช่ให้มันฟักเอง แต่นี่มันเพิ่งออกอันนี้พร้อมกันหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลาฟักมันจะฟักพร้อมกันเลยนะ เยอะมากอะเยอะมากเห็นไหมนี่ไง ตามร่างนี้เต็มเลย
อย่าหล่นนะเดี๋ยวหล่นนะดินอย่าหล่นนะ ว้าว สวยมากเลย
เก็บใส่นี่เลย
บางอันนี่อ่ะนี่นี่
อันนี้มันฝ่อแล้ว
ป้าแม่
ไอตัวฝ่อเราก็ไม่ต้องเอา
ใช่
ตัวใส่มดไปกัดมัน
อ๋อ
ต้องวางเบาๆนะ เพราะว่าจับนิดเดียวแตก
ขอบคุณกัน
เยอะเร็วครับ นี่ค่ะตอนที่
เยอะไหมครับถ้าพี่บอกเยอะไหมครับดูครับดูครับเยอะไหมครับลูก
เยอะครับ เยอะครับ แต่มันโตมาค่ะ
นี่ครับ
มันก็จะเป็นเหมือนถ้ามันโตมามันจะเป็นแบบนี้
เยอะมากนะ โอ้ยอลิสพูดถูกต้องเลยครับ
มันจะแบบอ้วนๆแล้วมันก็จะแบบกระดองมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับ
เวลามันแตกเสร็จอะมันจะเริ่มเป็นเม็ดๆเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าที่
ใช่ครับ
นี่ครับนี่
หยิบนะคะมันอยู่ใต้ข้างล่างนะคะ
ครับ
นี่ครับเหมือนที่ทาวินหยิบครับอย่างนี้เลยครับ
นี่นี่ครับ
แต่นี่มันโดนนกกินครับ
ใช่ค่ะมันมันไม่มีข้างในเลยแต่ตัวนี้เอ้ยมด
ตัวมันโดนนกกินครับ เชอรี่สีทองนะครับแล้วก็หอยโข่งนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
นะคะตอนมันเปิดมามันจะเป็น
ลงบ่อปูแล้วนะครับอ่ะเชิญเลยครับลูกช่วยกันครับทาวินช่วยกันครับผม
โอ้ ยตัวนี้
ค่อยๆวางลูก
มันไม่ออกมา
ช่วยกันเลยนะครับอ่ะอันนี้วางเลยลูก อ่ะจับให้เพื่อนๆดูด้วยครับ
ปลาจับอีก
เอาช่วยกันนะ
อ้าย เล่นหนึ่ง
นี่มันหนีบฟางเลยนะนี่ อะไรครับวางเลยไม่เป็นไรลูกค่อยๆวาง นั่นแน่มีการรูปเล่นด้วย
อืม
<laughs> อ่ะรีบวางกับลูกให้มันถ่ายอยู่ในน้ำมันจะได้มีความสุข อ่าต่อไปก็เป็นเชอรี่สีทองนะอ่าลิศโชว์เพื่อนๆเชอรี่สีทองหน่อยลูกพ่อแม่พันธุ์นะไข่ที่เราเก็บใส่ตะกร้ามานะเมื่อกี้นะ
ไม่มีอะไร
ย้ายลงในดินนะนี่เดี๋ยวให้มันฟักตัวนะ
ป้าจ๋า
เยอะๆเลยนะนี่เยอะๆเลยนะ
แม่มันมายิ้มใส่หนู นี่มันก็เริ่มเปิดมาแล้ว
นี่คือไข่เชอรี่นะสีชมพูนะ
นี่
เราทำแบบธรรมชาติบ้าน
อันนี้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 
เราทำให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุดนะ อ่ะเจเจช่วยกันหน่อยครับเจเจช่วยย้ายหอยให้หมดเลยครับลูก
ว้าย โอ้ยตัวนี้มันเปิดออกมา
ครับผมปาเลยเลยครับลูก
อันนี้จะให้มันหนีบมือ
อ่าเร็วย้ายไปเลยลูกมันจะได้
อาย
อยู่ในบ่อน้ำ
สุขภาพแข็งแรง
ธรรมชาติกันนี่นี่นี่เดี๋ยว
เออเอ้ย พี่จ้ะ อันนี้ อืม จิ๊จ้จ้โอ้
โอ้โหพอลงน้ำปุ๊บนี่ครับมันอ้าวมาเลยมาดิเห็นปะเห็นปะเห็นด้วยมันปะ เห็นไหม นี่เชอรี่สีทองครับนี่
อันนี้จะจับหนวดมันนะ ป้ามันมันป้ามันฟักไข่ได้ไง
หอยโข่งขึ้นมาบนดินแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่ามันจะมาออกไข่หรือเปล่าหรือว่ามันมาทำอะไรกันนะ ถ้าออกไข่ก็ถือว่า เราสามารถทำให้มันมีไข่ได้ครับก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง เรามาลุ้นกันนะครับ นี่ไข่ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะเยอะมากดูครับ เดี๋ยวเราจะมาให้มันฟักเองแล้วจะดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่เราเลี้ยงครั้งแรกนะครับ นี่ ไข่ที่เราเก็บมาจากบ่อเองนะธรรมชาตินะ ตอนนี้ในบ่อเราก็จะมีหอยเชอรี่สีทองนะนี่หอยเชอรี่สีทอง นี่ครับเริ่มจี้อยู่นะ แล้วก็ตามด้วยหอยโข่งนะ หอยโข่งนะ โหนี่มันเกาะกันด้วยทาวินดู หอยโข่งมันเกาะกับหอยหอยเชอรี่สีทองด้วยอ่ะดูดิ มันเกาะทำอะไรกันเนี่ย นี่ดูหอยเชอรี่สีทองครับเคลื่อนที่ไปมาครับ มีความสุขจังเลย
ดูมันออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับ
ตอนนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันจะออกไข่กันไหมคะนี่คือไข่
เดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะมาตามผลงานกันอีกรอบนะครับ บ่อนี้บ่อนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะ
นี่ลักษณะหอยมานะคะนี่สลักไข่มันนะคะไข่มัน
อันนี้คือไข่มันนะคะนี่ อันนี้โชว์เพื่อนๆวางไว้ที่มือเลยครับนี่ครับดอกสีชมพูนะ โอเคอ่าวางไว้ครับลูกแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะใช้เวลากี่วันฟักนะ